จะแชร์อีกหนึ่งเทคนิคนะที่ผมทำทุกหลังนะ จริงๆอะก็คือทำหลังเดียวแหละเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วเวลาช่างเหล็กเชื่อมโครงหลังคามาเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบอย่างเหมือนกันทุกหลัง เทคนิคที่ผมจะทำก่อนให้เขาช่างเชื่อมมาเชื่อมโครงหลังคานะครับ ก็คือ พ่นสีสเปรย์ไว้นะครับ เพื่อที่จะบอกตำแหน่งนะว่าเฮ้ยเหล็กเนี่ยควรจะพาดฝั่งไหน พาดตรงกลางหรือว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ส่วนริมบ้านเนี่ยส่วนขอบบ้านเนี่ยจะต้องพาดริมอยู่แล้วนึกภาพออกไหมอาเสอะอาเสนะครับจะต้องพาดริมอยู่แล้ว ส่วนในบ้านเนี่ยบางทีเราเลือกได้นะว่าเราจะเอาริมไหนเลือกทำไมก็คือเลือกตามแผงก่อนะครับนึกภาพออกไหมว่าเราจะก่อยังไงนะครับเนี่ยอย่างเสาเงี้ยเราจะก่อกลางเสา หรือว่าเราจะก่อริมเสาฝั่งไหนอ่านะครับเราจะต้องพาดอาเส ให้ได้เท่ากับแนวก่อ เพื่อที่จะแนวก่อเนี่ยก่อขึ้นไปแล้วนะครับไปชนเหล็กอาเสนะครับมันจะทำให้แผงก่อเนี่ยแข็งแรงนะนะครับแข็งแรงมากจริงๆอ่ะลายอาเสมันก็มีบอกในแบบอยู่แล้วนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ละเอียดถึงครับว่าต้องตามแผงก่อทุกแผงอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องมาจัดแจงเองหน่อยนะครับแต่บางอาเส มันมีองศาของมันอย่างเช่นต้องกึ่งกลางบ้านอันเนี้ยเราสามารถไม่สามารถเลื่อนได้ก็มีเราก็ให้ช่างเหล็กเนี่ยเสริมเข้าไปนะครับอ่าเสริมอาเสเข้าไปเพื่อที่จะให้แผงก่อเนี่ยมันก่อขึ้นไปรับ นะก่อขึ้นไปรับกับอาเสด้านบนแล้วก็เชื่อมหนวดกุ้งนะครับแผงจะแข็งแรงมากนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปพ่นสีกันอ่าหลังนี้เป็นบ้านสองห้องนอนนะสองห้องนอนสองห้องน้ำลองนึกภาพดูนะถ้าเป็นขอบนอกอะรอบบ้านเนี่ยจะต้องพาดด้านนอกอยู่แหละจะต้องพาดด้านริมอยู่แหละเพราะว่าก่อริมรอบบ้านอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้างในบ้านนะครับข้างในบ้านเนี่ยมันจะต้องมีการเลือกว่าจะพาดอาเสฝั่งไหนนะนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะครับเนี่ย ห้องรับแขกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นห้องเนี่ยตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยเป็นห้องนอนนะครับแล้วตรงเนี้ยเป็นห้องแล้วห้องตรงเนี้ยนะครับ มันจะต้องก่อริมนี้นึกภาพออกไหมอ่าผมจะเลือกก่อริมนี้เพราะว่าจะไม่เห็นเสา ห้องรับแขกจะไม่เห็นเสานะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องพาดเหล็กตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงริมอ่านะครับพ่นไว้ นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นะนะครับ อ่าเหมือนกันนี่ ก็พ่นไว้ แล้วก็เสานี้ก็เหมือนกันเหล็กอาเสก็คือจะพาดริมนี้นะนะครับ นี่ พาดริมนี้ ชึบแน่เห็นปะ อ่าตรงนี้เป็นห้อง เนี่ยเหล็กอาเสพาดนี่ นะครับ มาต่อมามาดูท่านี้มั่งตรงนี้เป็นห้องเหมือนกันเนี่ย เนี่ยเหล็กอาเสจะพาดตรงเนี้ยแต่ว่าเราต้องเลือกแหละว่าจะพาดตรงไหนนะครับ ของผมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะผมจะก่อแนวนี้ นี่จะก่อแนวนี้ นะครับผมก็ให้เหล็กอาเสเนี่ยมันพาดริมนี้อ่านะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ อ่านี่เหล็กอาเสพาดเหมือนกัน ชึบชึบชึบ อืมห้องน้ำนี้ก็เหมือนกันนะผมจะก่อนี่จะก่อริมนี้ อ่ามันจะเป็นห้องน้ำกับห้องนอนคู่กันไงนะครับอ่ะเหลือเส พาดตรงนี้ อ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นะนะครับ อ่ะพาดริมนี้ อ่า แล้วก็มีตรงแผงก่อห้องน้ำนะครับผมก็ต้องมีเหล็กอาเสด้านบนเหมือนกันนะถ้าเราไม่บอกช่างนะครับช่างเขาจะไม่ทำให้นะนี่ผมก็ขีดข้างล่างไว้นะครับ อ่านี่ครับนี่ผมก่อแผงตรงนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ก่อแผงตรงนี้ครับ อ่าก็จะมีให้พิเศษช่างเขาหน่อยนะนะครับเพราะว่าเขาต้องเชื่อมอาเสเพิ่มนะครับ เนี่ยมันจะรับแผงก่อด้านบนนะนะครับห้องน้ำนะครับอ่าตรงนี้ไม่มีเสาไงปกติเขาไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะนะครับแต่ผมก็ให้เขาเชื่อม มาภาพรวมหนึ่งหลังก็ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับพ่นเสร็จแล้ว นะครับถามว่าไม่ทำได้ไหมไม่ทำก็ได้นะแต่ว่า ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าก่อก่อขึ้นไปเนี่ยบางทีมันไม่ชนเหล็กอาเซไงความความแข็งแรงมันจะน้อยนะครับมันจะน้อยลงโอเคท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายนะครับสอนทุกวันอาทิตย์ไลฟ์สดสอนนะในกลุ่มปิดนะครับทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะถ้าใครสนใจนะครับกำลังลงมือทำหรือคิดจะเริ่มลงมือทำนะครับอยากเรียนรู้เพิ่มเติมอ่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมผมจะสอนปูพื้นฐานให้นะครับด้วยประสบการณ์ของผมเองนะครับชี้แนวทางให้นะครับไม่มีทุนจะทำยังไงอ่ามีที่ดินไม่มีทุนทำยังไงนะครับพอมีทุนจะไปทางไหนบ้างนะครับจะลองชี้แนวทางให้นะครับหาความเป็นไปได้ให้นะครับว่าเฮ้ยเราเหมาะหรือเปล่าเหมาะกับธุรกิจนี้ไหมธุรกิจนี้ต้องดูอะไรตรงไหนบ้างนะครับสนใจเรียนก็แอดไลน์มาได้เลยครับเดี๋ยวส่งลิงก์กลุ่มให้